เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกินอีกแล้วเช่นเคยกันแน่ๆครับทุกคนและตอนนี้นะครับน้องๆเราอยู่ภายใน Driving Empire กันอีกแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าภายใน week นี้นะครับน้องๆทาง Driving Empire เนี่ยจะมีการอัปเดตอะไรเข้ามากันบ้างนะครับน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยครับทุกคนก็ทำการกด play ไปเลยดีกว่าครับน้องชายโอ้โหดูสิทุกคนมันนี่เป็นยังไง Oh my god เฮ้ยตายเด้อทุกคนเป็นเจ้าตัว new update นะครับน้องๆเวอร์ชัน1625 กันนั่นเองครับน้องๆมีรถเนี่ยเข้ามาใหม่ทั้งหมด 1 คันด้วยกันครับทุกคนแต่ว่าคันนี้นะครับน้องๆเขาบอกว่ามันเป็น first นะครับทุกคนของแบรนด์นี้เลยนั่นเองนั่นคือเจ้าตัว Lamborghini Urus กันนั่นเองนะครับน้องๆเป็นตัว SE ด้วยครับทุกคนเป็นตัวของปี 2025 กันนั่นเองครับน้องๆ oh my god มีราคาน่ารักนะทุกคน 300,000 ดอลลาร์กันนั่นเองครับทุกคนแล้วเขาบอกว่าอะไรเนี่ย play กับเพื่อนได้นะครับน้องๆเป็นแบบอะไรแฟร์เหรอใช่ไหมทุกคนถ้าเกิดพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะครับน้องๆที่เหลือเนี่ยก็เป็นการแก้บั๊กกันนั่นเองครับน้องๆนี่คือรถ Lamborghini รุ่นแรกนะครับน้องๆที่ถูกอัปเดตเข้ามาภายใน Driving Empire กันนั่นเองและรถเป็นรถถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับน้องๆถามจริงทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะinvite friend นะครับทุกคนเพื่อทำการรับ cash หรอทุกคนอ๋อจะทำการรับ cash เพิ่มขึ้น 10%เลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยทำการเชิญเพื่อนกันนั่นเองครับน้องๆโอ้โหน่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ยน้องชายโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันดีกว่านะครับน้องๆไหนดูซิทุกคนว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างหรือเปล่านะครับน้องๆมีตัว Lamborghini ทุกคนเขาบอกว่าให้เราทำการรับฟรีได้ว่ะทุกคนมันหมายความว่ายังไงครับน้องๆเรากดฟรีได้ไหมทุกคนเนี่ยเราลองดูซิทุกคนว่าเกิดเรากดฟรีคืออะไรนี่ไงฟรี Lamborghini ทุกคนมันเป็นเจ้าตัว Lamborghini Wrap อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆ เขาบอกว่าเป็นตัว Go Time หรอใช่ไหมทุกคนเจ็ดby Get Race Time อ๋อให้เราทำการแข่งอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละทุกคนเพื่อทำการรับเจ้าตัว Lamborghini ตัว Urus ฟรีกันนั่นเองครับน้องๆเฮ้ยไปไหนวะเนี่ย และตอนนี้ครับน้องๆเราก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอ้ย loading แล้วทุกคนมันต้องใช้เวลานานขนาดไหนเลยครับน้องๆหลังจากที่เราเนี่ยใช้เวลาในการโหลดแบบนานมากๆเลยทำการ skip ไปทุกคนแล้วก็ skip ไปทุกคนภาวนาว่า oh my god สีอย่างสวยเลยทุกคน Urus เราครับน้องๆโอ้โห อันนี้ถือว่าเป็นภาพแบบ teaser เลยแล้วกันนะครับน้องๆเอ้ยเราเพิ่มเสียงได้ป่ะทุกคนดูเหมือนกับว่ามันจะไม่ค่อยมีเสียงสักเท่าไหร่เลยนะครับน้องๆนี่โอ้โหเลือกสีได้เอ้ยมีเบคอนด้วยทุกคน โอเค แล้วก็มีสนามแข่งด้วยทุกคน ว้าว Lamborghini ทุกคน โอเค เขาบอกว่าให้เราทำการcustomize ใช่ไหมทุกคน แล้วก็ทำการ export other player design นะครับน้องๆ แล้วก็ทำการ compete ในการแข่งขันกันนั่นเองครับทุกคน โอเค ไหนดูสิทุกคนภารกิจแรกของเรานะครับน้องๆ นี่ไง first time user นะครับน้องๆทำการ open custom ไหมโอ้โห ดูเหมือนกับว่าเราต้องทำภารกิจเยอะเหมือนกันนะครับน้องๆ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับในส่วนของตัว Lamborghini กันนั่นเองครับน้องๆ และเนี่ยคนคือการรับ Lamborghini แบบฟรีๆนะทุกคนภายใน Driving Empire กันนั่นเองนะก็น้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่วิกด้วย บ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.